สวัสดีครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้เราจะกลับมาดูลายมือกันต่อ แต่คลิปนี้จะมาพูดถึงเส้นอุปสรรคขัดขวางนะการดำเนินชีวิตก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ เช่นเคยครับผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ จะได้มี คลิปเกี่ยวกับการดูดวงพูดคุยเรื่องดวงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่รอช้านะครับ มาดูกันได้เลยนะ <laughs> คลิปนี้จะมาพูดถึงเส้นอุปสรรคว่าอยู่ตรงไหนบริเวณไหนนะใครมีต้องพึงระวังฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตนะสู้อดทนกันไปให้ได้ ดูดังในรูปได้เลยครับ ก็คือเส้นที่ขัดขวางเส้นที่เกิดขึ้นตรงเส้นชีวิต แล้วมีเส้นวิ่งตัดขวางเส้นชีวิต นั่นหมายความว่าเส้นขัดขวางการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน การเงิน ธุรกิจ การค้าการขายนะครับ ต้องพึงระวัง บางคนมี1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด ที่วิ่งตัดขวางเรียงลำดับกันไป ใครยิ่งมีหลายเส้นที่วิ่งตัดขวาง แสดงว่าผู้นั้นต้องทำงานที่เหน็ดเหนื่อย ต้องสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอย่างมากนะ จะทำอะไรก็ไม่รุ่ง พอจะดีก็ไม่ได้ดีก็ร่วงหล่นลงมา พอจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชีวิตก็ตกต่ำลงมาอีก ทำอะไรมักติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนก็คือคนที่มีเส้นวิ่งตัดผ่านของเส้นชีวิต3เส้นขึ้นไปเนี่ยถือว่าลำบากมากแล้วนะ ต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่ถ้าเกิดใครมีเส้น2เส้นก็ยังพอทน นะครับ แต่ก็ไม่ดีนะ แต่ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดีทั้งนั้นนะ สู้ไว้ไม่มีดีกว่า เส้นตรงนี้ถ้าเกิดใครมีนะ ต้องอดทนฟันฝ่าอุปสรรคมันไปให้ได้ สู้นะ สู้แล้วใช้ สติปัญญาคิดแก้ไข บางทีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเราก็ต้อง มีสติปัญญาที่คอยแก้ไขสถานการณ์ให้มันผ่านไปให้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เส้นลายมือที่ไม่ใช่เส้นหลักที่เป็นเส้นฝอยเส้นรอง นะ ปี2ปี3ปีมีสิทธิ์เปลี่ยนผันได้ ตอนนี้อาจจะยังไม่ขึ้น พอผ่านไปปี2ปีมันเริ่มขึ้น วิ่งผ่านเส้นชีวิต คือบางทีมันระวังไม่ได้นะ มันเป็นธรรมชาติของเส้นลายมือนะครับ มันเป็นจังหวะช่วงชีวิต นี่ก็คือคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเส้นลายมือที่มีอุปสรรคขัดขวางการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน การเงิน ธุรกิจ การค้า การขายนะครับ หากใครมีเส้นนี้ต้องใช้สติในการไตร่ตรองและวิเคราะห์ให้มากๆ และต้องมีการวางแผน เช่นเคยครับผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆ การดูดวงก็เป็นเพียงแค่เข็มชี้แนะแนวทางชีวิตเท่านั้น ชีวิตจะดีจะขึ้นจะลงจะตกจะต่ำอย่างไร ขึ้นอยู่กับที่ตัวเรา สวัสดีครับ